ในโรงเรียนอนุบาลเก่งกล้าพัฒนา และจะกล่าวอำลาเพื่อนๆน้องๆ teacher แล้วก็ผู้ปกครองเพื่อจะก้าวสู่ไปเป็นที่ระดับประถมต่อไปค่ะขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ กราบเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเก่งกล้าพัฒนา ผู้รับใบอนุญาตโรงเรียน รวมทั้งคุณครูทุกท่านและผู้ปกครองนักเรียนทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงอิสยาพรแก้วสุพยานิชเป็นตัวแทนนักเรียนชั้นเคทีผู้ที่จบการศึกษาในปีพุทธศักราช 2565 เนื่องในโอกาสที่น่าจดจำ พวกเราอยากจะขอขอบพระคุณ คุณพ่อ คุณแม่ ที่สนับสนุนพวกเราให้มาเรียนโรงเรียนแห่งนี้ พวกเราอยากจะขอขอบพระคุณ คุณครูทุกท่าน ที่ให้เรามีวิชาความรู้ และคุณธรรมจริยธรรม พวกเราขอสัญญาว่า พวกเราจะเป็นเด็กดี พวกเราจะตั้งใจเรียนแบบนี้ตลอดไป พวกเราจะนำความรู้และประสบการณ์มากมาย มาใช้ในชีวิตประจำวันให้ดีที่สุด สุดท้ายนี้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดประทานพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขและความเจริญขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ ต่อไปค่ะ ขอเชิญน้องจัสมินเด็กหญิงชยาดาติยานุกูล